สวัสดีค่ะ เพียวเพียวรินทร์ กศิริวรานนท์ค่ะ รับบทเป็นไม้ค่ะ ตัวละครไม้นะคะ ก็เป็นตัวละครที่เอ่อค่อนข้างที่จะมีนิสัยตรงกับเพียวอยู่ค่ะ ก็คือเป็นคนที่ห้าวๆ สบายๆ แล้วก็เป็นคนที่รักในความแฟร์ค่ะ เวลาที่แบบเห็นอะไรที่มันไม่แฟร์เนี่ยก็จะ ค่อนข้างที่จะไม่ชอบนะคะ แล้วก็อยากจะทำให้มันยุติธรรมที่สุด แล้วก็แฟร์ที่สุดค่ะ เป็นคนที่รักเพื่อนค่ะ ค่ะ ก็แถลงข่าววันนี้นะคะ ก็รู้สึก ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่านักข่าวก็มาเยอะมาก แล้วก็ได้ฟังมุมมองของหลาย ๆ คนนะคะ ทั้งผู้กำกับทั้งผู้จัด แล้วก็ทางโปรดิวเซอร์นะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจจุดประสงค์ของซีรีส์ตัวนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ เอ่อรู้สึกสนุกดีค่ะวันนี้